สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเหมือนเช่นทุกคลิปค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าโอ้โห ข่าวนี้ส่งผลต่อชื่อเสียงของประเทศไทยมากๆนะ ข่าวของชาวเวียดนามหกคนนะคะ ที่มาโดนวางยาพิษอะไรที่โรงแรมชื่อดังของเมืองไทยย่านราชประสงค์นะ จะไม่อยากบอกชื่อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเป็นยังไงอะแต่ใครๆก็รู้แหละว่าโรงแรมไหนไม่ใช่แค่ประเทศเรา ต่างประเทศเขาก็รู้ แล้วยิ่งบางคนเนื่องจากเป็นโรงแรมใหญ่ใจกลางเมืองอะบางคนนี่โดยเฉพาะไปส่อง ชาวเน็ตจีนนี่เขารู้เลยนะ เขาก็พูดกันไปตรงๆเลยว่าชื่อโรงแรมอะไร เขาบอกเขาเห็นบางคนก็คือเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเช็คอินอยู่โรงแรมนั้นพอดี แล้วเขาก็เห็นว่ามีตำรวจกรูกันเข้ามานะคะ เขาก็ตกใจตอนแรกนึกว่าเป็นเหตุกราดยิงอะไรหรือเปล่า เพราะว่าได้ข่าวแว่วๆว่าเนาะเสียชีวิตเยอะถึงหกคนนะหกศพใช่ไหม เขาก็นึกว่ากราดยิงหรือเปล่า บางคนก็พอดีเช็คอินอยู่โรงแรมนั้น แล้วก็เลยมาทานข้าวข้างล่างก็ถามพนักงานบริกรในโรงแรมนี่แหละ กราดยิงหรือเปล่า เกิดเรื่องอะไรขึ้น ชั้นไหนอะไร บริกรเขาก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างไปตามเรื่องอะนะคะ เออ เรียกได้ว่าตอนนี้ต่างประเทศเขาบอกว่าเมืองไทยไม่แผ่วเลยนะ เออ เมืองไทยไม่แผ่วเลย ทำไมเกิดเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมเยอะมาก แล้วก็หลายคนก็มีบอกนะ บอกว่าโอ้โห นะ ให้วีซ่าฟรีวีซ่าเพิ่มไปอีกจาก สามสิบ วันเป็น หกสิบ วัน คราวนี้ละบันเทิงแน่ประเทศไทย ล่าสุดเขาก็รู้กันนะ เมืองนอกอ่ะ เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เขาบอกหัวหน้าแก๊งชาวพม่า แก๊งพวกยาเสพติดสีเทาๆอ่ะ ก็บินมาเมืองไทยแล้วนะ เออ เพราะมันฟรีวีซ่า มันก็แบบ โอ้โห เข้าออกเมืองไทยสะดวกอ่ะ ใช่ป่ะ แล้วเมืองไทยก็คือขอให้มีเงินเถอะ คล่องตัว จะอยู่ที่ไหนก็สบายมากๆ เรียกได้ว่าเหมือนที่เอเคยทำไปคลิปนึงอะ สรุปแล้วฟรีวีซ่า หกสิบ วันนี่ เราได้หรือเราเสียกันแน่ เพราะอย่างที่บอกพอเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นทีไร ทางการก็จะต้องส่งตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายโน้นฝ่ายสืบสวนฝ่าย โอ้โห หลายฝ่าย เข้ามาสืบสวนสอบสวน ทั้งนิติวิทยานู่นนี่นั่นใช่ไหม ก็เงินภาษีชาวไทยทั้งนั้นน่ะ และสรุปแล้วมันได้มากกว่าเสียหรือเปล่า โอเคเขาบอกอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ คือหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้เป็นฝีมือคนไทยเลยนะ ส่วนมาก อย่างข่าวที่ดังๆล่าสุดส่วนมากก็คือ เป็นเรื่องราวจากคนต่างชาติที่มา กระทำการอะไรที่ไม่ดีในประเทศเราซะมากกว่า โอ้โห เรียกได้ว่า โอ้โห เห็นผลชัดเลยนะ ตอนนี้ก็อย่างที่ถ้าใครตามข่าวดูก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ว อย่างล่าสุดที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะจริงๆแล้ว ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยเลย เพียงแต่ว่าไทยเข้าง่าย วีซ่าแบบแทบไม่ต้องขอก็เข้ามาได้เลยอะ แล้วก็อยู่ได้ยาวๆเลย หกสิบ วัน เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องราวของหนี้สินใช่ไหมคะ ที่เขาต้องไปเคลียร์กัน จริงๆแล้วมันเป็นธุรกิจที่เขาจะต้องนัดกันไปคุยที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยซ้ำ แต่ว่าติดขัดเรื่องปัญหาวีซ่าเข้าญี่ปุ่นก็เลย อ่ะ นัดกันมาคุยธุรกิจกันที่ประเทศไทยกรุงเทพนี่แหละ สะดวกดี เข้าออกง่าย นะ แล้วถ้าเทียบราคาก็ไม่ได้ว่าแพงอะไรในขณะที่ได้รับบริการที่ดีมากๆ แล้วก็เจ้าหน้าที่เมืองไทยตอนนี้ก็คือเวลคัมนักท่องเที่ยวมากๆ ใช่ไหมทุกภาคธุรกิจ และสุดท้ายก็มาทำเรื่องราวอะไรที่แบบ เสียชื่อไหมก็เสียชื่อนะ คือต้องบอกว่าโรงแรมเนี้ย เป็นโรงแรมชื่อดังมานาน แล้วก็มีชื่อเสียงที่แบบห้าดาวอ่ะ ใครจะมาจัดงานเป็นทางเป็นการอะไร ส่วนมากก็เข้าเช็คอินโรงแรมนี้แหละ มีชื่อมีเสียง มันจะ ส่งผลต่อธุรกิจเลยนะ ล่าสุดราคาหุ้นเขาก็ วันนี้ลงไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะนะ คือเศรษฐกิจก็ไม่ใช่ว่าดีแล้วใช่ไหม แล้วยังมาเจอเหตุการณ์ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย เอาทำเอาราคาหุ้นเขาตกนะ โอ้ มันสรุปแล้วมันได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่า ไอ้ฟรีวีซ่าที่จะเรียกคนมาท่องเที่ยวประเทศเราเพื่อหารายได้เข้าประเทศอ่ะ กลับกลายเป็นเราเสียชื่อเสียง แถมโรงแรมที่สะสม ชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน มันก็ มันก็มีผลมากๆเลยนะ ต่อไปนักท่องเที่ยวอ่ะ ถ้าเกิดว่า เขามีติดตามข่าวสารเพราะว่าข่าวเนี้ยมันดังไปทั่วเลยนะ ใครจะมาเที่ยวเมืองไทยเขาก็ดูดูดูใช่ป่ะ ข่าวนี้หาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจออ่ะ แล้วยิ่งตอนเนี้ย มันก็เป็นข่าวที่อยู่ใน โลกโซเชียลอ่ะ คุณจะหาเมื่อไหร่มันก็ขึ้นอ่ะ แล้วโรงแรมเขาจะต้องเสียรายได้ผลประโยชน์ไปอีกเท่าไหร่อ่ะ ยิ่งโรงแรมตอนนี้เมืองไทยก็เยอะใช่ป่ะ เขาไม่จำเป็นต้องอยู่โรงแรมนี้เลยก็ได้ เขาก็ย้ายไปโรงแรมอื่นกัน แต่หลายคนเขาก็เข้าใจนะเขาบอกเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยเลยนะคนไทยไม่เกี่ยว มันเกี่ยวที่ว่าชาวต่างชาติอะชอบหนีมาทำเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยดีที่ประเทศเรานั่นเอง อาจจะเกี่ยวอีกหน่อยก็ตรงกฎหมายเมืองไทยหรือเปล่าที่มันดูอ่อนใครจะเข้าจะออกก็แบบสะดวกมากอะ จะเข้ามาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายก็คือบินเข้ามาทำเสร็จทำเสร็จแล้วก็บินออกไป โอ้ ไม่อยากให้ประเทศเรามีชื่อเสียงในด้านนั้นเลยเนาะ ไม่อยากเลยเนาะ โอ้ แต่ก็ทำไงได้ในเมื่อ รัฐบาลเขามีนโยบายในการต้อนรับนักท่องเที่ยวหารายได้เข้าด้วยกันเนี่ย จากนักท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วอืม มันก็พูดลำบากนะเศรษฐกิจยุคนี้ยิ่งเมืองไทยอ่ะเราไม่มีนวัตกรรมอะไรอ่ะแถมยังจะขึ้นใช่ไหม รายได้ขั้นต่ำอีก แต่ละโรงงานก็ปิดปิดปิดพอสู้ค่าแรงไม่ไหวก็หนีไปประเทศเพื่อนบ้านกัน นะ ตอนนี้ก็เหลือแต่อะไรล่ะก็นึกว่าจะแก้ปัญหาเหมือนคราวต้มยำกุ้งก็ผ่านมาได้จากการท่องเที่ยวแต่ต้องบอกว่าปัญหามันไม่เหมือนกันกับเมื่อตอนต้มยำกุ้งอ่ะถูกไหมต้มยำกุ้งตอนนั้นประเทศอื่นเขาไม่มีปัญหามีแต่ประเทศเราที่มีปัญหาเพราะฉะนั้นคนเขามาเที่ยวเขาก็เขาก็ใช้จ่ายมือเติบอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ทั่วโลกเขาก็มีปัญหาเศรษฐกิจกันโดยเฉพาะเมืองไทยนี่สุดๆนะคนต่างชาติมาเที่ยวเขาก็ไม่ได้เปย์หนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะอืม โอ้โหเรียกได้ว่าแต่บางคนหลายๆคนที่เป็นแฟนชาวจีนนะเขาก็เข้าใจสถานการณ์นะเขาบอกว่า เอาใจช่วยเมืองไทยนะแล้วเขาก็พูดว่าสาธุด้วยนะเขารู้นะเขารู้วัฒนธรรมไทยเขาบอกเอาใจช่วยนะสาธุ เออแต่แบบชื่อเสียงที่มันเสียไปแล้วของโรงแรมอะแล้วเราจะกู้มายังไงอะกู้กลับมา เนาะก็ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะส่งผลเสียต่อ จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าเช็คอินโรงแรมเขามากน้อยแค่ไหนในระยะยาวนะระยะสั้นก็ บางคนเขาก็ไม่ถือนะเขาจองมาแล้วนี่ เขาก็คงอยู่ๆไปอ่ะ อืมแต่บางคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลือกโรงแรมไหนเขาก็คงคิดแล้วคิดอีกอ่ะ โอ้มันส่งผลนะโอ้ นะเรียกได้ว่าเวทกันดีๆแล้วกันได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่ากับไอ้นโยบายฟรีวีซ่าหกสิบวันน่ะ คิดเห็นกันยังไงเนาะ เออลองมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรที่ชาวต่างชาติเขามองเมืองไทยยังไงเดี๋ยวจะนำมาเสนอในคลิปต่อไปละกันใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ